เถียงยากนะน้องสมุนข่อยก็เลยไปห้ามแล้วเลยข่อยว่าใจเย็นๆอยู่ใกล้กันเนี่ยมันค่อยว่าค่อยจากันข่อยว่านะ
เออ
แล้วกูชนใจหัวไฟไปมาฟันหัวมันเลย
โอ้ เห็นมีอยู่บ่หอยรถนะทางรถทางเล็ดมีอยู่บ่
นี่เกี่ยวกับมานี่เลยนี่
เออใช้ทางเวเขาเพื่อนได้มีอยู่บ่
มีมี
เออให้แล้วเลยช้าช้า
เอาจะให้เราเลย
เออเอารถ เอาเลยช้า
แม่บ่ลูก
เอาแม่
เอารถ เนาะ น้องเปิดภาพขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะกา อยู่โฮมไม่เนาะพี่น้องเนาะในระหว่างการเดินทางเข้าไป อ่าหมู่บ้านสายบุญซองเนาะเข้าไปหาครอบครัวผู้ที่เพิ่น โชคดีเนาะพ่อพี่น้องได้รับมอเตอร์ไซค์เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่ารุ่นเบิ้งหรือว่า สิเป็นครอบครัวใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็สิถามไทยเบิ้งกับทางอ่าบ่าวแสนเพิ่นอีกเทื่อนึงพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังวางแผนกันอยู่ว่าสิเซอร์ไพรส์อ่าเพิ่นแบบใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะเอาคนอื่นเบิดก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีเนาะ กับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โดยบ่ว่าสิเป็นเนาะพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันกับบ่าวเวียดในมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านโพนซิมพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละกำลัง วางแผนกันอยู่ว่าสิเอาแบบใดพ่อพี่น้องเอ้ยไปเจ้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวเวียดสิพาพ่อพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนี่พร้อมๆกันเลยเนาะพ่อพี่ไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่า พ่อพี่น้องเอ้ย ทางลุงเฮิมเพิ่นแน่
ได้
นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ผมจะใส่ประเด็กไง
ผมยังเห็นให้กลัวนักข่าวแท้น่ะยืนลุ่มเล่าอยู่น่ะ สบายดีเด้อเนาะสบายดี ลุ่มเล่ายังน่ะกระโรคเรียแท้
สิ่งที่แล้วก่อน
เออดาราช่องเจ็ดบ่ลุง
คนรอไปก็อยากว่า
ดาราช่องเจ็ดบ่
ผมว่าเนาะ
เกือบแล้วเนาะ
เอ็งมึงมีเงินอยู่ช่วง คนหาชิบหาชิบนี่พอเฮงแล้ว
เพิ่นหลายชีพเด้นี่เนาะ
หลายคนอยู่ได้หลายคนโยก ไปแล้ว
เออ เออ
นี่ก็ทางบ่อแสนเพิ่นเนาะได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซื้อรถให้แม่อุษาว่าซั่น
เอ้า
เฮ้ย
แม่อุษาผู้โชคดีนะ
บอกแล้วบ่ฉบับนี้
ไม่ต้องที่นี่จะมั่มนี่
อืม
ว่าสิเวลา
ข่อยก็ยังบ่ทันฮู้เลย
เข้าไปหาเพิ่นอยู่บ่
เคยไปอ่าแต่ว่าเอ้ยเราตั้งแต่เรามาอยู่ที่ผมเคยไปเที่ย
อืม
ได้เพิ่นมาอยู่ที่ใหม่ได้เพิ่นน่ะ และผู้โชคดีก็คือแม่อุษาพี่น้อง
โอ้เฉลยเรียบร้อย
เฉลยแล้ว
เออ
แล้วว่ามันเป็นไอ้เพชร
แสดงว่าถึกอยู่เนาะ
ไปเอาข้อเป็นประกันเนาะข่อยว่าอยู่
<laughs>
บ้าคือไอ้เพชรน่ะบ่มีไผดอก
เป็นได้ลุงคือว่าเอาข้อเป็นประกัน
โอ้ยโต้เราไล่ข่อยผู้นั้น
ไล่เจ้าหยัง
เราเราเราไล่ข่อยอันว่าอ่าข่อยไปห้ามแล้วเราเถียงกับย่าน้องสมโอ
อืม
เถียงย่ากับย่าน้องสมโอเลยข่อยก็เลยไปห้ามแล้วเลยข่อยว่าใจเย็นๆอยู่ใกล้กันเนี่ยมันค่อยว่าค่อยจากันข่อยว่านะ
เออ
แล้วกูชนใจหัวไฟไปมาฟันหัวมันเลยเหรอ โอ้ยโลด ข่อยว่าสิตั้งกล้องเนาะตอนแรก
เออ
ยันว่านี่แหละ
บ่งามดิ
มันมันบ่งามปานใด
เนอะ
เอาผ่าเจ้าพี่ไล่เนาะเกินเลยเนาะ
ก็ไพ่แบบเนาะ
อ๋อตัว
ญาติได้หน่อย
เราเฮ็ดให้ หัวแวะไปแล้วข่อยว่า
เนาะ
กล้าเข้าไปหาอะไรดิไอ้เพ่นน่ะ
พัง พังลุงแล้วก็ยังเป็นตาญาติแหละ
เนาะ
หนึ่งมาน่ะเอาลูแล้วแล้วก็ชงมาแบบคือลุงแล้วเบ้าและอ่าใกล้สิฮอดมือวันพระวันศีล
มันมันก็บ่ได้เป็นทุกชิ้นทุกภาคหรอกเนาะปะตาเนาะ
มันก็เป็นบางบางเทื่อ
บางบางชิ้นกับบางชิ้นก็ดีแบบว่าอารมณ์ดี
เอ
บางชิ้น
อืม
อ
อารมณ์ร้ายเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าคือโรคประสาทนะคนเป็นประสาทคนว่าไงว่าขอโทษนะแบบว่า อ่าคนคนเกินนะมันเป็นคนบ่เต็มนะคนเกินร้อยนะ
เกินเกินร้อย
คนเกินร้อยแต่ประเภทแบบว่า
มันแก่พอเต็มแล้วเนาะ
ย่างกับภาษาผู้เดียวก็ได้นะพวกนี้นะ
อื
บ่ย่านหยัง
บ่
ม
จักอย่างนะ
ได้ย้านหยังเลยเนาะ
บ่ย่านผีย่าน
บ่ย่านหยัง
ความย้านนี่แม่นบ่มีเลย
คนเรา
บ่ย่านหยังบ่ย่านหยังเรา
เออ
เวลาแต่ว่าข่อยบ่ถือแล้วหรอกข่อยว่า
ฮะ อ่ะ อ่าคือว่าแล้วมันผ่านแล้วก็ผ่านไปนี่แหละดีตัวนี่แหละเอาลงไปไปเอาลงช่วยกันก่อนนะบวมลุงเราอยู่นำโย
แม่น เสือลงนี้เลยบ่น่ะ
ไว้เด้
เนาะ
แบบว่าพากันเตรียมการแบบว่าสิสิไปเอาขี่ไปให้เพิ่นแบบเซอร์ไพรส์เพิ่นเด้
เจ้ารถ
เออแบบแบบเราบ่รู้สึกตัวเลย
พันเสียวลงไปก็ได้
ไปก็ได้ดิ
มันแนวนักเนาะแนวนักข่อยก็สิไปแหละ
เออ
ได้อยู่ได้อยู่หลายคนอยู่
โดยโดยได้อยู่ได้อยู่เนาะ
บ่
เอ้าว่าได้ฮะจอก จอกไปดูที่แถวบ้านนี่
คืออันว่าผู้นี้นี่ยามมื้อเช้าออกกำลังกายนั่นแหละยันถอด
เออ
เอาในนั่นแหละ
เห็นว่าพี่น้องแววตา
เออเอาซะเนาะแต่ว่าสิพากันเอาลงไปแล้วก็
ลืมเกิดฮะห้ามชื่อไปตลอดเนาะ
ว่าแล้ว ไปนะชื่ออย่างนะ
นี่น้องแววตาคนนี้
เนี่ยนี่
ลืมเกิบ
ชื่อไม่เลยวะ
ลืมเกิบ ไปหาปุ่นเกิบเขาเจ้า
ไปเพื่อนใดที่เพื่อนนั่นเกิดอ่ะโคตรโหดอกว่ะ
อย่างใหญ่ไว้ดิ
แม่นแม่น โดยโดยไปสนุกไปกันนะ
โอเคโอเค
โอเคโอเคลุง
อารมณ์ได้อยู่แล้ววะ
ได้อยู่ได้อยู่
อ่าได้ได้ได้
ก็หยอกกันชื่อดอกพี่น้องเลย
คอยสิพาไปหาน้องสมโอเพราะว่าทั้งหมดเตรียมเพิ่นสิเอารถตู้มามอบนะ
โดย
เอา
อ๋อ
พอกับอีกอย่างคลิปลงบ่มีเดี๋ยวนี้
เออ
ทำไมลงคลิปบ่
โดยมานั่งเล่นให้อยู่สิบนาทีเดี๋ยวนี้
ชื่อที่นะลุงเอ้ย
โดยโดยโดย
โอเคโอเคลุง
โอเคเอาพี่น้องให้สบายดี
โดยโดย
สบายดี
เอาพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสิได้
อ่าโถ เลขเด็ดอันนี้ก็เลขเด็ดคือกันทางวอต้าเพิ่นนี่ก็ได้ อ่าโถเนาะ
นั่นแล้วว่าที่ที่เป็นอยู่เหรอ
เอาเนาะตอนนี้ก็กำลัง
ขี่เป็นบ่
เป็นกะเอ้าขี่ลงเบิ่งดูนี่พี่น้อง
อ่าก็เกี่ยมเอาลงเนาะเอาน้องแววตาจับดู
เดี๋ยวให้เด้อนี่ บ่ในนั้นบ่นี่บ่ในนั้นเราได้
อ่า
ไปชัดเลยบ่
เนาะ
เอาท่านโลด
เฮ็ดแบบอ่าไปที่ได้ว่าเขียน
จงไม่ให้ได้ใจ
บัดนี้พี่น้องเอารถ
มาแทนโตัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ตัดภาพมาอีกวันนี้พี่น้องเลย
บ่เราว่าอยากได้เอ้ายื่นกุญแจให้เราได้แบบ
เอ อ
บ่มีเยอะแยะเลยเอ้าเอาไปโลดเถอะ
เออเอาฉันเลยบ่
นี่นะจำเล่นไก่ให้ข่อยนะ
ให้แบบเฉยๆเนาะบ่
แม่นแบบเฉยๆได้เอ้าเอาไปว่าสิอยากได้เอา
จำเล่นไก่ให้ข่อยแน่จุดห้านั่นบ่
แบบใหม่บ่
จำเล่นไก่ให้แน่
โลดสิได้
คอนเทนต์ใหม่เลย
เออ
แบบไหน
แม่น
จุดห้านะ
แบบชิวๆโลดได้
ง่ายๆแล้วเนาะเออ
เอาไปเลยบ่
แม่น
เออเอาไปเลย
โอเค
มอบให้บ่
บัดที่จริงบัดเบื้องหลังบัดที่ได้น่ะเว้ากัน
ใจละลาย
กลัว
ไว้เบิดเลย
แน่แน่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เสียลงได้บ่นี่
ได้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 
ได้เนาะหามหามเอาหามเอา
มามามา มาทางหลังพี่
ลงมาได้นี่
มา
โดยโดย
ตอนนี้ทั้งอ่าบ่จิตบ่เวียดบ่ต้า บ่แสนกำลังเอารถลงพี่น้องเอ้ย
บ่คิดกับตัวมันคิดบ่คิดกับได้จ้ะ
นี่หรอ
เออ
ตั้งมาตั้งมาก่อนใช่ไหม
โอ้ยเนาะขาดเขาบ่ได้ดอกงานนี่
มื้อนี้เรานุ่งเสื้อข้างในได้บ่ต้าฮะ
หยุดหยุดหยุดเอาบ่จิตยัง
ระวังด้วย
อันดา
งานลงงานลง
ค่อยๆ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 
มาเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆบึ้มโอ้
อึ๊บ
เนาะคัก
เออฉัน
งามแท้บ่เวียดคือได้บ่เวียดเอ้ย
อ่
ขึ้นบ่
เออเข้ากับเจ้าเลยได้
า
แจ๊กแจ๊ เอาเลยนะ
อ่าตัวพี่น้องเอ้ยลองลอง
ไอ้หมวกกันน็อกมันให้บ่เหยียดจะคือน่ะหมวกกันน็อกมันต้องเอาหมวกกันน็อก
เออหมวกกันน็อกเด้
เก่าเพราะตัวไม่ตัวไม่เมามันนี่พูด
ของ ของแถมของยังเอาไปน้ำหมด
เอาคือเลย
ได้อยู่ได้อยู่เรื่องเราเลย
เออใช้ได้
เอาเลย
เอา
เฮ็ดเนียนเนาะเฮ็ดเนียนๆเลย
นี่น้องโอ้โหจริงอ่ะดิ เฮ้ย
ออกเลย
เฮ็ดให้มันเนียนๆเลยได้
ต้องได้เอาออกแล้วใต้ตาบ่ได้
กัน
มอด
เออบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ
เบื้องหลัง
อ่า
เบื้องหลังในผม
เบื้องหลังเตรียมการไปแล้ว
เบื้องหลังเตรียมการก่อนไปเซอร์ไพรส์แม่อุตสาพี่น้องเนาะ
เอาก็เจ้าของคนเลยเนาะ
อะไรก็อยากให้ทั้งแม่เพิ่นดีใจพี่น้องเลยเนาะ
ขออนุญาตเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพากันแก้ออกเพื่อความเนียน
แม่น
เปิด
ว่า
อยากให้
ผมเนียน
ต่อไปได้เพิ่นก็แก้คือเก่า
ทั้งแม่เพิ่นเห็นแหละ
เนาะ
ตื้นตันใจเนาะ
ต่อไปเป็นยังที่นั่นอยู่เนาะ
เบิ่งไง
เบิ่งเบิ่งข่อยเช็ดอ่าลองเบิ่งนี่
อ่ะเดี๋ยวลองขี่ดูด้วย
คือได้เนาะ
อ่า
คือเด้
เปิดตาทำมาเวียนมันจะหุ่งคำเนาะ
เออ
คือรถเป็นไอวะ
เออโอ้บ่ได้เด้อเห็นมันลอยตัวนี้
เอ อ
เออ
ให้ผู้นึงขึ้นไปนั่งรถน้ำมอต้าใช่อันนี้มันลอยแห้งหรือ
มันลอยแห้ง
ลอยแบบไร
มันตืดเลยจัง
อ๋อ
โอ้ยเจ้าก็สิขี่เอาเจ้าก็สิขี่เอาการเอางานช่างเนาะบ่
เฮ้ย ว่าก็ได้อยู่ว่าเวียด มันก็ใช้ได้จ้ะ
เออ
ไม่อะ
ฮะ
ขี่ไปอันนี้สิบ่
จะล็อกอยู่หรอกพ่อมัน
ไอ้เนี่ย
จังหน่อยราศีนั่นแน่เนาะ
คือที่กา เอาจริงได้ข่อยนะมันจะคือเลยเนาะ
เออ เออเอาความคืออันเลยโอ้ยพวกกระนกไม้ปานนี้มาบุรอเนาะ
มาจ้ะ
เนาะ
เฮ้ยเจ้าใต้ตาเลย
ได้ตาแล้ว
รถพอตีแบบเชียบอยู่เฮือนเอ้ย
เอาเนาะพี่น้องเอ้ยมารุ่นกันอยู่ทั้งทาง
น้ำโอ้ย
อ่
อ๋อเบิ่
เรียก
าตัวพี่น้องเอ้ยลองมาก่อนอยู่ห่ะ
งขี่เพิ่นบ่ก่อน อ่า
ยังนี่ทำนี่นะ
นี่พี่น้อง
อ๋อเสียงนิ่งแท้นี่เนาะ
อ๋อตัว เสียงคักอะไรนะ
เมื่อได้ไหนกลับมาได้บ่เสียเลย
เอาลักรถไปเลยไปตั้งไหนเนาะ เจ้าอย่าลักรถไปเลยได้บ่เวีย้ด
โอ กลับมากลับมามาดิ
เฮ้ยเนาะบางทีเราเปิดไปเลยเห็นอะไร
เออ เพิ่นบ่ใส่น้ำมันให้หลายปานใดเนาะ
เออ
เพิ่นใส่แต่รองพี่น้องเอ้ย
อ่าคือคือ
อ๋อ
เข้ากันเลยว่ะ
โอ
อ่า
้ งาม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 เบื่อมากดีดอยเนาะ
เข้ากันเลย
ไป
ไปบ้านนี้พี่น้องเอ้ย
ไปเพื่อน
เนาะให้
เออ
ไปบ่บัดนี้
พอดีท่านหมู่
เจ้าเจ้าเข้าไปห้องน้ำดังเด้อ อ่าเจ้าข่อยสิเข้าไปห้องก่อนเนาะ
เดี๋ยวมันหลังหมู่บ่ เพื่อนเราอยู่บนใด
โอ้
โอ้โหจัก
งานเข้าแล้วบาด
เด้อเจ้าเข้าไปห้องในปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีหลังคาเขียวๆอยู่เบื้องข้างเหนือ
เจ้าขี่เลาะก็ได้
ขี่ไปห้องกันกับเฮานี่แหละ
บ่ค่อยค่อยเช็ดในน้ำหลังหมู่อ่า
อ่าโอเคโอเคอ่าใช่ก็ได้ไป
เนาะเออ
บ่จิตกับขี่รถจักรคือกันเนาะ
โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ย
อ่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยพอขี่ทำกันอยู่
แม่นเนาะ
ไป
ไปฉันเอากล้องเจ้าอ่ะ
เอาส่งกล้องแล้วบ่
แมนแมน
อ๋อเนาะ
ปิดกล้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เออตายไปหน่อยเนาะ
ว่านี่ข่อยมาแล้วหน่อยนึง
อ้าวหอมเด้ให้ได้ขนมนะ
โอ้ย
หาจวดไว้นี่ได้
ตู้ไม่แล้วว่าแม่บัดนี้
โดยคือกุใหม่นะลูก
เอ
อืม
น้องน้องน้องแววตาอ่า
อ
ป้อนเขาเนี่ย
มีแต่แนวใหม่ๆพี่
ฮะ
ป้อนเขาเนี่ย
น้องเนาะหลังคากับไม้
โดย
คันโยกกับไม้
เห็นว่าของข่อยยังบ่ทันได้เบิดนะ
มีแต่แนวใหม่
ฮะ
อ่ะโอ้
ลืมสบายดีคนเนาะ
น่าจวด
เออ
เอาเลยบ่
เออลืมลืมสบายดี
เออสบาย
อืม
เนาะโดยสบายดี
ทุก คนเด้อเอฟซีทางใดก็แล้วแต่
เออ เออ
โดยโดย
ทางใดก็ได้อยู่ดีมีแห้ง
เย็นเลยเนาะ
เนาะ
เด้อ
เย็นบ่เนาะ เย็นบ่
ดีใจจนลืมสบายดีเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ
ชงอีนะ เย็นเลยน้ำตอนนี้เย็นครับ
เห็นทีมงานมาหุ่มมา
เย็นแห้งบ่
เย็นเลย
ห่อเนาะ
เลย
ยังเหลือแต่เทพื้นนี่บัดนี้
พบพ่อกันกับแม่อาอุตสาห์เราเป็นรอบที่สอง
เอาที่สองบ่
แม่ค่อยอะ
โอ้ทางนั้นกับพากันหิวข้าวแห้งเลย
แม่นหิวข้าวพี่น้องเนาะ
เจ้าไปรู้บ่ว่า เอฟ ซี เพิ่นเว้าจังไดใส่เจ้า
บ่ฮู้แล้วลูก
เจ้าอยากรู้บ่เฮาสิบอก
อยากฮู้อะไร
เพิ่นว่าคนบ่สังอ่าคือมาดุมามันแท้ซั่นใจช่วยเหลือเพิ่นว่า
โอ้มันจะตกใจตายพี่คนนี่เนาะ
เจ้า
ใจละลาย
โดยโดย บ่เพราะว่าเพิ่นเห็นแม่แล้วดุ
อ
คนืนี่ขยันน่าช่วยเหลือมากเลยซั่น
ม
อืม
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 ทางแม่เพิ่นก็โอ้พี่น้อยเนาะถือว่าตั้งแต่มาอยู่นี่เพิ่นก็เริ่มปลูกหันปลูกนี่เลยพี่น้อยเนาะ
แม่นแม่น
เนอะ
อยู่เพิ่นก็เฮ็ดทานเนาะ อ่าอยู่นี่ก็มาอยู่นี่ก็
ว่าแต่เรามาพี่นั้นจมคิดฮอด
ยัง
เอากระแดด
ทานอยู่ฮะ
ยังเป็น
เนาะก็เข้าไปอยู่ใน
อืม เนอะป้าเราถือการเข้าไปโฮมป้า
เอาแดดแดดแดดเข้าไป
นั่งอยู่ร่วมกันเนาะ
เนอะ
ห้องนะลูก
เอาไป
เออแดด
อ๋อโต้ทั้งนั้นก็เมาแดดเลยนะ
บ่เลดบ่
โอ้ยสบายดีน้องล่ะ ใช่ยังไงเปล่าน่ะ
ป้า เห็ดข้อแค่ยังอันนี้ บ่ว่าแซน
ไปแล้ว
ข้อแค่ยังอันนี้
อือฮึ
บอนไว้อันนั่นบ่ถวยบวงบ่
โดยโดยวันช่วยบ้งเลย
ไว้ถ้วยบวง
เอ
ลูกเอา
แม่เมื่อวานนี่เพิ่นพากันห่อยกันยังเนาะ
อ ไปเทือนพื้นเทือนไพ่เนาะโอ
เออคน้กุบก่อนเนาะกุบเพิ่น
เข้าท่าเข้าท่า
โดย
เอาก่อน
จะมาจะมามีรถมาไว้มาอย่างนี้ช่วงอีกครับแท้
อืม
โอ้ยกันมันนั่นแหละลูกเอ้ยกับมันได้มีนั่นแหละ
อืม เอฟซี
อืม
เพิ่นยันเจ้าที่บ่เป็นเฮาหยอกยาวานนี่นะ
ขี่เป็นอยู่บ่คันมีนะ
ก็คือว่าแล้วบริจับหลายปีแล้วเนาะกับ
หลายปี
หลายปี
ซ้ำหลายจักปีแล้วหลายปีซ้ำหลายแล้ว
ไปจำหลายปี
ประมาณเช้านะลูก
ประมาณสามปีแล้ว
เก้าปีเลย
แต่ว่าคันจับก็เป็นลูกเพราะว่าเคยเป็นแล้ว
โอ
เออ
โดย้นะต้องว่าเข้าใจแบบเข้าเลขอีหยังขนาดเบรกมันบ่อยทันทีนะคันเออมือนี้มืออื่นมือฮือสามมือก็เป็นแล้วลูก
อื
เออ
และเคยขี่แล้ว
ม
เอาสบายดีเด้อ
เคยขี่ประมาณสองปีนี่แหละบางหันก็ได้หลังจาก
โดนโดนโดน
สาวกว่าปีแล้วที่ว่าบ่ได้จับรถเอ้าตะกี้ขี่รถไผจ้ะ
โดย โดย ขี่รถเขาที่แบบเหตุการณ์นำเพิ่นอยู่ชวนบางนาวนะลูก
เอออยู่สวนบางนาอยู่ไทยพุ่นบ่
อืม
โดยอยู่นครสวรรค์พุ่น
อืมอืมอืม
โอ้ตั้งแต่อยู่ไทยผู้พี่น้องคอนสะพานอยู่ไทยแล้วว่าเนาะ
โดย โดย
ยังบ่ลืมอยู่เนาะ
เฮ็ดเวียกชวนนะนะมันก็
เฮ็ดงานสวนบางนาว
อืม
และเพิ่นปะให้รถคนละคันละคันละแต่ละคนนะลูกอืมไปทางนั้นไปทางนี้นะนะผู้ชายก็ไปเบื้องนั้นผู้หญิงก็ไปแถวแถวพ้นอีกนะ
อื ม โดย
เก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วฉันเดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่ได้มันหมดแต่ห้องแล้วลูกว่าคืนซื่อ
ไม่บอกไปแต่คือยันคอแท้นี่
บ่ได้มีลูก
เนาะ
เนาะ
บ่มีก็บ่มีดอกเนาะ
เออบ่ได้มีเงินจำนวนหาแล้วแล้วลูกบ่
เนาะ
เออ
มีจักกีบแล้วหมด
บ่มีพอได้แบบว่าสมทบชื่อในบ่
เอ้าจ้ะ
โดย
เอ้า ท่าน
เอาไว้
สิได้
โดยโดยโดย
อันติดถงมันบ่มีอีหลีได้จ้ะ
บ่ ถามถามไม่ดีได้ไหมเอาซา
ก็มีอยู่เดี๋ยวนี้มีอยู่เออมีอยู่
ฮะ
ตอนนี้นะมีเงินเท่าไหร่ตอนนี้ทำ
เออตอนนี้หันโอ้ยก็มีแค่ลูกมาให้แล้ว
เอ
มีเท่านั้นบ่
ผู้ใหญ่เพิ่นละโดย
รวม
อ
ไหลบัดนี้
กันแล้วเท่าไหร่
ก็ เงินใครทานหมดแล้วลูกแต่ห้องแล้ว
โอ้ บ่ได้เหลือหยังเลย
อืม
โดยบ่
เรียบร้อย
โดย
เนาะเบิดคักแน่
หมดคักแน่ลูกหมดทานหมดเงิน
อ่า
บ่ทานเบิดเงิน
บ่ทานหมดเงิน
โดยคันเฮ็ดแล้วก็ได้อยู่เพิ่นก็บ่ว่าแต่บ่ประมาทดอกพอได้
บ่ทานเบิดเงินเออ
บ่ทานหมดเงินได้ทาง
กิน
โดยโดยโดย
แม่เพิ่นว่าพี่น้อง
แล้วก็เพิ่นมาช่วยอีกนะเงินเพิ่นก็บ่ประมาทเพิ่
อืม
คันคือว่าสิแบบ
นซา ถูกพลักผู้ใหญ่
เก็บแบบว่าโฮมซื้อรถนี้
โอ้ยแล้ว
ยังอีกล้นปานใด
ยังบ่ได้ปีหน้าก็ยังบ่ได้
ยังบ่ได้เลย
พอล่อ
บ่
เรียบร้อยรถเนาะ
พออยู่บ่ล่ออันแม่
บ่ได้เลย
เมื่อเมื่อคืนนี้จะฝันหยังจังบอกเขา
บ่ได้พันยังล่ะลูก
อ้าว
เออ
โดย
แปลกๆคือเก่าบ่
โดย
แปะแปะ
อ่า อ่ามีคนเคยบอกอ่าว่าว่าอ่าให้ให้เว่าว่าอยากได้ว่าฉันให้เว่าว่าอยากได้ให้เว่าว่ามีแหละมันสิเป็นจริงได้ไหม
อืม
โดย
เจ้าอยากได้อยู่บ่รถ
โอ้ยก็อีได้ลูกโอ้ยอยากได้
เอ อสาธุชอกสาธุเออขอ
ได้ซะ
เออ
ให้เป็นจริงเนาะ
แต่ว่า
ว่าเขาเอาว่าเจ้าขี่บ่เป็นอ่ะ
โดยขอให้เป็นจริง
ขอให้เป็นจริง
ขอให้เป็นจริงลูกอยากได้
ขี่เป็นอยู่บ่
บ่ขี่บ่เป็นคนแบบนี้
แต่ก็เป็น
เออ
คือว่าแล้วบริจาคเพิ่งแล้วเนาะกับประมาณสามมือก็เป็นดอกแม่นั่น
หน่อย
ประมาณ
เออ
แต่เขา
ประมาณสามมื้อ
สามมื้อ
โดยโดย
ก็เป็น
ให้เราลองรถเบาจิตเมื่อวานนี่รถเอ่อ
ว่าฉันเห็นแล้วลองขี่ บ่
มันสิว่าได้กะ
ยังไม่ได้
ข่อยข่อยเห็นแล้วลอง
ลองเลย
แต่ลูกนั้นเป็นเออลูกมันเป็นได้ลูกมัน
ขี่เบิ่งรถข่อย แล้วสิเป็นอยู่บ่
อืมเป็นแน่นอน
เอ่อลูกลูกชายเป็นเนาะ
เป็นจับรถไฟ
ลูกชาย
เออ
ก็ได้หมดโดยพวกนี้แหละ
ผู้นี้บ่ อ่าโต
เพิ่นใส่นั่นใส่นี่ไปซื้อนะแต่ว่าแม่ก็เป็นคือกันลูก
บุบ่ให้ขี่แน่ผู้เป็นเนาะ
เสียผู้แล้วบ่เป็นแล้วลอง
เบิ่งสิ
และ
ขี่เนาะ
ถามแม่เราเบิ่งเจ้ากล้าขี่บ่รถจักรเฮาใช่เจ้าลองขี่เบิ่ง
ก็บ่เข้าใจปานใดเนาะเบรกอีหยังหนนะ
บ่เข้าใจ
บ่ถามเบิ่งนี่กล้าบ่
จะให้ขี่รถมาเบียดก่อน
เออใช่ลองขี่เบิ่ง
แต่ว่าเวียด
โดย
โอ้รถเพิ่นบ่
หน่อย
อืม
เอาให้ขี่รถเบาจิต
ลองขี่เบิ่ง
เอาขี่ลอง
ใช่ใช่
บ้านนี่
เบิ่งเด้เทื่อมีวาสนาแบบว่า
ลองขี่เบิ่งนะ
อันนั้นแล้วยังว่าเออแบบว่าเขาเลขอีหยังก็บอกแม่ก็ได้
ได้เด้จ้ะ
อ่า
เนาะ อ่ะลองลองเบิ่ง
งาม
นะ
นี่เนาะ
อยู่ลองรถนี่
ก็ลองเบิ่งเนาะพี่
อ่า
เออบ่เป็น
น้องเอ้ย
เนาะ
เออ
หยังล่ะลูก
ลอง
อืม
เอา
ลองเอาเป็นลองบ่เลยเบิ่ง
บ่
ให้ให้เพิ่นลองเบิ่งก่อนเนาะ
สิเนาะ
โดยโดยโดย
เพื่อมีบุญวาสนาเนาะได้
เนาะอ่า
โดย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 
ชีวิตจริงได้ลองก่อนได้บ่ลองก่อน
เพราะว่าอันนี้น่ะคืออยากลองอะไรแม่เพิ่น
มาเบียดก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย
เนาะให้ให้เราลองเบิ่งก่อน
ว่าเพิ่น
บ่เบียดกันแล้วหากล่องรถมาประมาณอาทิตย์หนึงเลยตอนนี้ก็ได้
มันก็รถไหม้แล้วแล้วรถมาเบียดกัน
นี่กับผู้ใหญ่ชื่อให้เพิ่นเลย
อยากได้อยู่แม่
ฮะ เอามีน้องตัวนี้ได้นี่
สิลองคันใดแม่เอา
ลองคันไหน
เอาออกแน่ว่าเช่นหมวกกันน็อกก่อนนะ
ลองคันไหนก็ได้แล้วแต่ทางแม่เพิ่นอยากลองคันไหน
เอารถมาเบียดกันได้
นี่
อ่ะ
เออ
นี่แม่มักตัวนี้แหละลูกแม่ลองตัวนี้
มักตัวนี้
นี่เลย
รถเฮาได้บ่มากว่า รถเฮาน่ะ
อย่าพารถเขาไปตามลักหัวได้
หากออกใหม่ๆบ่
โดยโดย
เออ
ไม่ไหวบ่
เออให้บ่เช่นแท้จริงยังนะ
ฮะ
เนาะ
เบียดสิให้แล้ว
ให้กุญแจ
เอา ให้แม่เราลองขับเบิ่งดู
เออเนาะ
เอาออกมาอยู่ผู้บ่เป็นอะไรก็
เออเอาออกมาดูบ่เช่น
แจเนาะ
ตามหัวได้ไหมเฮ้ย
เออออกมาวงเป็นๆให้น้องแม่
บ่เบียดแล้วให้เลยทำเป็นตาม
โอ้เนาะ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนพี่น้อง
แม่
อย่าได้โอเสียนยังจะไปโดดกับพวกเนี่ย
เราอยากลองกันเนาะ
ลองลองคันใหม่เลยเหรอ
อยู่นี่มัน
แบบปะบุจะนะเป็นตะแพง
เราลองกันใหม่
เออเป็นตะแพงเราอ่ะ
เป็นตะปูอยู่เป็นตะแพงแล้วว่ะ
เรือประจิตมันเป็นตะแพง
มันก็สิฮ้อนได้ไหมเด้อ
ดาดกุนเนี่ยวะ
ฮ้อนแห้งดีได้นี่
หานะมาเช็ดเนี่ยใช่บ่รถข่อยที่ใหม่วะเลย
แล้วสิบ่แล่นปุ๊บรถบ่ล่ะ
เบรกเนาะประมาณเบรก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูสิบอกเด้อ
โดยโดยโดย
อันนี้อันนี้เบรกอันนี้เนาะ
โดย
เออคันคือว่ามันไปแล้วกันมันป้าก่อนแต่ผ่อนก่อนเดี๋ยวบ่ต้อง
บ่มีป้าเขาเด้อ
มอนลงเลยนั่น
ย่าน
อันนี้อันนี้นี่เบรกหน้าเด้อนี่เด้อ
เบรกหน้าตัวนี้
โดยโดย
เบรกหน้าตอนนั้นเบรกเบรกหลังเบรกตีนเบรกหลังตีนทั้งเกียร์ทั้งหมดนี่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเด้อ
จับดูน้องเด้อตา
กุญแจนี่
โดย
เออสตาร์ทนี่
เจ้าว่าใช้เลขอยู่เจ้าว่าเสียข่อยลืมกดเลขเยอะ
บ่เบียดใส่ยาแล้ว
ลองเบิ่งกูน่ะ
อ่าลองลองอยู่อ่ะ
เออเลขสี่ไปแล้วว่าเลขได้แล้วนี่ค่ะ
เลขว่างบ่ว่าเสียน
เรียกว่าแน่ตอนนี้นะ
เฮ็ดดีๆได้เนาะ
จองก้นแล้วไว้เนี่ยว่าเสียน
บ่ย่านเด้
จองท้ายไว้เนี่ย
บ่บ่เบียดแห้งๆรถอยู่นี่
ได้บ่ได้บ่แม่
คืออยู่
ใจได้
เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ
เรียบร้อยเลยขึ้นไปเรียบร้อยเลย
จองก้นไว้เด้อว่าจิตเด้อ
บ่อันนี้น่ะก็
ใช่
ครับนะ
ก็ย่านเลย
ทั้งเทื่อที่มีบุญวาสนา
โดย
ให้ลองเบิ่งเลย
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
สวัสดี
คันว่าเว้าถึกใจบอกเลขนี่ให้เลยโลดนี่
อันนี้เกียร์ว่างตอนนี้เกียร์ว่าง
จะมีแห้งได้ไหม
เกียร์ว่าง
เอ๊บ
ป๊อกเหยียบเหยียบเกียร์
เลขหนึ่ง
หนึ่งเอาเลขหนึ่งก่อนใส่กับเลขสอง
ให้ให้เราใช้เลขสองเอาบ่เชน
สองเลขสอง
รถข่อยขึ้นกองชายนี่ได้น่ะ
นี่เลขหนึ่งนี่
สามเอาก็ได้
เหยียบอีกอีกวันหนึ่ง
รถตื้อไปหน้าก่อนบาทหนึงไหม
ไปหนึ่ง
โอ้ได้สาม
อ๋อบิดบิดเขาอยู่
อย่าบิดแฮงเด้อหน่อยหนึงบิดคันเร่งหน่อยหนึงโอเคโอเคโอเคอ่ะ
ไปเลขสอง
เหยียบอ่ะนี่ไหน
เด็กคือบ่ขึ้นวะ
ถอยหลังแล้วก็ได้
เหยียบเอาเชน
เหยียบเหยียบดิไปมั้งเหยียบเหยียบ
โอ้ยเนาะเช็ดเช็ดเช็ด
มันต้องไปเลขหนึ่งก่อน
ได้อยู่นะ
ได้ได้ได้
แต่ว่าเขาไปปั๊มเราชื่อ
โอเค
แนมแนมทางเด้อท้ายรถ
อย่าไปแนม
บาดนี่
เดี๋ยวแนมเดือ
เอออันนี้ก็เบรกเบรกเบรกมือ
เบรกมือ
เบรกมือนะบ่ให้กำยันมันล้ม
จะใส่เบรกอันเบรกหลัง
บ่ให้ใช้
ได้บ่
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ได้บ่โอ้ยบาดเสียเลย
เบิ่งนี้ข่อยปลอดภัยไว้ก่อนได้อข่อยนะ
ให้แม่น่ะคือบ่ขึ้นเบิดน่ะนะ
เฮ้ยกูบ่ตีนขึ้นนะ
ๆเดี๋ยวนี้คนกินถีบแน่
เลยบ่ล่ะ
โอ้
เฮ้ย
เนาะ
เอาได้ขึ้นเลย
หัวเลยหัวเลย บัดเดียวแท้นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ถือว่าได้พี่น้องเนาะ
ไปแล้วบัดนี้
ไปนี่กลับมา
กลับมาได้ป่ะ ไปเลยเลย
เลยบ่นะ
ไปเลยบ่นะ เอาตีนทูดิน เอาตีนทูดินสตาร์ทไว้น่ะ
ถามเพิ่นก่อนบัดนี้ครับเพิ่นกลับมาได้เพิ่นสิว่าจังได
เนาะเรามักอยู่บ่ถือคิงอยู่บ่หรือจังใด
ได้เนาะได้
มาจอดไว้รถเดี๋ยวนี้
เพิ่นยังบ่ทันได้ฮู้เป็นรถเพิ่นเนาะยังบ่ฮู้ว่าเป็นรถ
แต่ยังบ่ฮู้ตัวบันไดนะเบิ่งนี่
ยังบ่ฮู้ยังบ่ฮู้หรอก
ยังบ่ฮู้เลยบ่ฮู้ตัว
แต่เราให้เพิ่นลองเบิ่งซื่อเนาะ
แต่เราก็สิคิดอยู่เอ้ยรถเฮาแท้ๆ
แปลกแท้บ่นี่
เออ
เป็นได้ใดเจ้าวะเราฮู้แล้วบ่
ยังอยู่
ยังเบิ่งขี้ช่วงยังอยู่
แต่ก็จะคิดอยู่ในหนึ่งเด้เนาะ
แม่น
เนาะอ่า
แต่ก็จะคิดอยู่ในหนึ่งเด้
เรามาถามเราเลยเนาะ
เออคันว่ามักอยู่บ่มักแล้วสิเอาให้เลย
ไปเลยสิบ่
เจ้ากล้าเอาบ่คันเอาให้เถอะนะ
โอ้โหจะอยู่กับปกครองเลย
หนีเด้อหนี
โอ้ก่อนเลย
ได้บ่ไปได้บ่
โดยโดย
โอ้ยจังนั้นสิล้มยังได้ยัง
เนาะ
โมเมนต์โมเมนต์
บ่ให้ขี่ข้างในพู
เอาขี่เขาได้เหรอ
เอาเอาลอง
เอาเข้าในได้บ่แม่ อย่าไปตามก้นรถมอต้าเด้อ
ขี่บ่ถึงกันจักนี่เนาะ
โอ้
บ่ฮอดสามมื้อ
เป็นเลยบ่ฮอดสามมื้อ
หมดสามมื้อ
บ่ไปพุ่นก็ได้ไหม
โอ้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 
มาบาดนี้เนาะ เป็นไงไหม เป็นอยู่แล้วบ่แต่ว่าตอนนี้ตื่นเต้นแฮง
โดยลูก
ตื่นเต้นแต่ว่าเช้ากูปีแล้วบ่ได้จับรถรถตื่นเต้นบาดนี้
เอ้ารถไผอันนี้ลูก
บ่เบียด
โอ้รถ
ขอกระเจคืนเด้อ
อ่ะลูกอ่ะ
เออ มักมักอยู่บ่
ครับนี่
โดย
มักนี่แม่นบ่
โดยแม่มักลูกเต็มใจเลยอันนี้
เต็มใจเลยแบบ
รถเฮาได้ใช่บ่มาบ่รถเฮาน่ะ
บ่ตอนนั้น
มันบ่
แม่มักแบบนี้เพราะว่ามันอุบทุบอยู่ตรงงาม
มันงามบ่แบบนี้นะ
อุกทุก
เฮ็ดทึบๆอยู่แม่นบ่
เลยบ่ที่
เป็นตะแพ
อืม
มักกันบ่แม่
โดยโดยมักลูก
ขี่เป็นมันบ่นี่
เป็นลูก
คำว่ามีนี่ขี่เป็น
มีเป็นลูก
มั่นใจ
มั่นใจลูก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โดย พอได้แม่ไปซื้อนั่นซื้อนี่ลูกเอ้ยแม่ลำบากแต่ยางนั่น ลำบากก็ดี
อยากได้เนาะ
โดยอยากได้ลูก
บ่เบียดบ่ให้เด้
บ่เวียดนี่เจ้าจะให้เราอยู่บ่
มักอยู่บ่
โดยมักอะลูก
คันห้อยสิกล้าเอาอยู่บ่คันห้อยให้นี่
เอามาเลย
บ่เกรงใจเฮาบ่ซะ ใจเฮาย่างเมื่อ เนาะ
ให้แม่อุตส่าห์แล้วบ่เวียนย่างเมื่อบาดนี้
เอ้า เนาะ
เมื่อบ่เวียดบ่
อยากได้เด้
ฮะ
อยากได้
อยากได้ดิ
นั่งในบ้านนี่ ฮะขึ้นนั่ง
ไปไปอยู่โฮมก็ไปย่างแดด
ได้อยากได้
เนาะ
โพด
เออ
นั่ง
เอออยู่อยู่นี่นะอยู่นี่นะ
ไปอยู่โฮมไปยังไปลูกไปไปไปอยู่โฮมไปลูกไป
เป็นลมเลยเนาะบาดนี้
อยากได้บ่
ทั้งแม่ก็ไป
เออโดยอยากได้ลูก
บ่ถามเพิ่นก่อนนะนะคำ
โดยโดย
เอาแดดก็ทนฝนก็แข่ง
เออ นั่นแหละกระทน
โดยลูก
อ่า
อยากได้แล้วลูกเอ้ย
เป็นไรความรู้สึกตอนนี้สั่นอยู่บ่
ฉันนั่นแหละ ให้ขี่แต่ว่าแม่ก็ดีใจอะนะ
ฮะ
สั่นฮอด
ได้
นี่
แดดจัก
ขี่ชื่อก็ดีใจเลยเนาะ
คันว่าได้อีหลีรอก็ดีใจชุดลูกเอ้ย
คันได้ดีเราก็ดีใจเนาะ
โดยอันนี้ลูกรถลูกเขาแล้วเนาะรถ
ดูบ่เวียดเพิ่น
เออ
แม่น
เอาเอามา
โดย
คันแรกในชีวิตได้ไหม
ให้เบิ่ง
โอ้
มักกันบ่ตามที่ว่าจับแต่ยังนี่มักไว้นี่เนาะ
โดยมาก
สีเด้อจ้ะ
โดย
สีก็มักไว้นี่เลย
ที่กะจักแบบใดเนาะแบบนี้ก็ได้แล้วแบบนี้แล้วไปมักแบบ
เออ เออมักไว้นี่เลย
เออมักหมดโดยมักหมดเลย
ติดใจเลิกบ่เบียดเลยสันเนาะอันนี้ได้ขี่บาเดียว
เออหนุ่มๆนึงเนาะรถ
เช็ดบ่เวี
เออ
คันใหม่
บ่เวียดไปซื้อ
ยดเพิ่น
หนุ่ม
เอาจ้ะพี่น้องเนาะใส่ขอมือมึงด้วย
เอาไม้ซะไปเจ้าไป ไปซื้อเอาไม้ซะเจ้านะ
เอามือมามึงดู
เบิ่งลายมืออยู่บ่เซน
เบิ่งลายมือด้วย
เบิ่งลายมือก่อน
ๆเอาลายมือ
เป็นตาได้อยู่บ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลายมือก่อน
ลายมือก็ได้
มีแต่ทานดิ
อ๋อ
โดยบอก
ได้ พี่น้อง
ได้มี
คนนุ่งมันเนาะกะลาด
เออมือ
มือคน
นะ
คนรู้มัน
ดูมัน
เนาะ
ได้นี่นะ
โดย
กระด้านบ่เสร็จ
แต่ให้รางวัลเพิ่นอยู่ได้เนาะ
เบิ่งดูเพิ่นสิมีโชคมีลาภอยู่บ่มือเพิ่นน่ะ
มีมีมึงแน่นี่ถุงเงินเพิ่นมึงแน่
อันนั้นแล้วยังว่ามีบ่ลูก
เออเห็นมีอยู่บ่ห้อยรถน่ะทาง
นะ
อ๋อรถก็มีอยู่ได้นี่
รถทางเล็ดมีอยู่บ่
โอ
นี่เกี่ยวเข้ามานี่เลยนี่
้
เอ
เฮงเฮง
นี่
อใช้ทางเวเขาเฮือนได้มีอยู่บ่
มีมี
เออให้แล้วเลยช้าช้า
อ๋อ เอาจะให้เราเลยจ้ะเนาะ
เออเอารถ
เออ
เอาเลยช้า
แม่ไว้บัดนี้น่ะ
โอ้ของของแม่บ่ลูก
เอาแม่ให้เจ้าเลยเด้อเด้อ
เอารถ
ดีใจเด้
ของแม่เลยลูกไอ้ของแม่เลยลูกดีใจมาก
บ่ได้เด้เนาะคือมาชงซานแม่แต่แต่ลูก
ฮะ เป็นไงซึ้งอยู่บ่
ให้ได้ได้ไหมเอ้ย
ให้อยู่บ่บัดนี้
ให้เป็นของแม่เลยได้
ตาไปแล้วมันลุ่มตกในนะลูกเอ้ย
ฮะ ตกในผู้
ตกใน
ในผู้
คือบ่ตกออกมานอกพี่
จักแต่ว่ามันยาก
ตกมาชั้นในผู้
ยากมันตาลูกเอ้ยยากแต่แท้บางเทื่อก็ยากบางเทื่อก็บ่ยาก
ฮะ
เออ
แต่แม่คิดแม่ก็ไป
อ้าว
แต่ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะแต่แม่น้อง
กันอย่างลูกเอ้ยดีใจสุด
เว้าอยู่ให้เว้าว่าให้เว้าว่ามีเด้อบัดนี้เด้อ
น้องยังตื่นเต้นนำ
ๆโดยโดยลูก
อ่า
โอ้ยแม่ดีใจนะลูกแม่อยากได้แบบนี้แหละก็
อืม
คืออยากได้อีหลีเนาะ
อยากได้
อยากได้ก็เป็น
แม่ก็ได้
ดียินบ่
อยากได้อีหลีลูกเอ้ย
จริงแล้ว
อืม
อีดีเนาะถ้าว่า
โดย
โดย
ว่าอยากได้เดี๋ยวสิไล่โลดเนาะ
แบบ
อ่าอยากได้อยากได้โลด
เออ
เนาะ
ว่าว่าได้ได้รู้ได้
เอาบัดนี้ความใฝ่ฝันเป็นจริงแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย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 
รถคันนี้น่ะทาง อ่าทางบ่แซนทีมงานพี่น้องเนาะซื้อมาให้ทางแม่อุตสาเพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย โดย
เออพี่น้องเอ้ยผู้ทางมาเบียด
อยากได้บ่หมวกกันน็อก
ผมก็นอกเอาบ่
โอ้กะ กะเอาละลูกชุดมัน
เออเอา
ว่าดอกหมวกกันน็อกก็เอาให้ถือเมื่อนะกูวะ
เด้
คนแดดนี่เนาะ
ชุดมันลูก
มาเวียดเจ้าไปซื้อเอาใหม่แล้วเจ้าเด้อ
ว่าดอกเจ้าก็ได้เนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะไปบัดนี้เฮา
โอ้ย
มอบมาให้ทางเอ้ยมอบให้ทางแม่อุตสาเพิ่นแล้วแล้วก็สิพากัน
โดยไปห่มแล้วเฮาบัด
เข้าไปนั่งอยู่ห่มบัดนี้เนาะ
โดยไปลูกไปไป
โดยไปไป
เอ
โอ้ยหอนแล้วลูกเอ้ยหอนหอน
เลย
อโตพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาทางนี้ดิ
โอ้ยงามดีลูกเอ้ย
ดีใจนะแม่เพิ่นพี่
งามบ่แม่
งามงามลูก
น้องเอ้ยเนาะ
เป็นได้ไหมรถบัดนี้
เฮ็ดได้บาทนี่เหรอ
แม่สิไปไว้ในใส่ไปไว้ญี่ปุ่นเหรอลูก
เออไปได้ใช้ละบัดนี้
ฮะ
เอาไว้ญี่ปุ่น
มอบให้ได้บาทนี่มื้อนี้เพิ่นกระบาได้บาท
ให้แล้วเลยบาทนี่
ขี้บาปแล้วบัดนี้เป็นของเราเลยเนาะ
เป็นของแม่เพิ่นกระบาได้บาทนี่
เป็นของเพิ่นกระบะไป
อ่าถ้าว่าเป็นของเรา
แม่น
เออแดดแดดลูกเอ้ย
เลยเราขี้บาปเราได้เครื่องกอง
แม่น
เออแดด
เอ
เราใส่
อ
เออมา
ขี้บาป
น่ะได้เข้า
เป็นให้ป
แล้วเราอ่ะ
เบรกก่อน
เด็กปเด็ก
เอออ่ะเพิ่นเลยให้เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเลย
กดเบรกได้
จังจังลืมเด้
เออบ่ได้ได้แน่นเด้อลูกเอ้ยของแม่เอง
เออเบิ่งเบิ่งเกียร์ก่อนเว้ย บ่ไปจับไว้ห้องก๊อกกูเนาะ
ไว้หุ่นมันก็ไว้นี่ก่อน
มันฮ้อนนะลูก
มันฮ้อนบ่
เป็นกระบะไปดิ
เออ แล้วคอยยุ่งให้บาทเดียวรถ
อยู่หลังรถบ่ตา
เออคอยยุ่งให้บาทเดียวรถเอาเลยนี่เอาใช่ไหมเอาหมอดอกหมวกกันน็อกเอาซะรถก็บ่ได้เป็นของเฮาแหละเอารถเออเลย
แต่ว่าแต่ว่าจังใดก็ยาร
ถคัน
ลองใช้เบิ่งดูน่ะ
โอ้ใส่หมวกกันน็อกเลย
เจ้าสิรักให้ไปจักใส่หมวกกันน็อก
เปิดผ้ากั้งเลยแม่น่ะ
เปิดประมาณกลาง
ไอ้นั่นน่ะ
เอาใช้น้ำแข็งเช้า
เอ้าใช้น้ำแข็งจ้ะ
เออกระทิกใส่น้ำแข็งนี่เนาะ
เออให้เบิดนี่
เออให้เบิดเลยพี่น้อง
ใช่ นอนรถเฮาเดี๋ยวบ่ได้ไม้มาบ่
ดีใจเด้อลูกดีใจดีใจ
เออหยอกเล่าได้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ใจแท้เลย
เป็นลมได้
ไปใช่ไปเข้านั่งอยู่ห้องไปใช่
บ่ได้เป็นบ่
บ่ได้เป็นตั้งใจได้อยู่
ตั้งใจได้อยู่
มีแห้งเลยโอ้ยมีแห้งเลยแม่มักจะเถอะลูก
เออมักบ่
มักสุดใจเลยสีแบบนี้
สุดใจเลยบ่
คันว่าว่าบ่มักจะไปคิดได้ว่าสิให้กินนี่เนาะว่าแทนเนาะ
เอามามักกับบ่ได้เด้พี่น้อง
รักษาไว้ดีๆเด้อ
โดยฮักษาแล้วลูกแม่บ่เคยมีลูกเอ้ยนี่
ไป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 ผมพุ่นนะไป
จังใดก็ย่าถ้าเบาต้าบ่มอบกรรม
เอาหมอต้าไปพวกหลังมาให้แล้ว
อ่า
เอา
ไปจังเชื่อบ่ลูก
เชื่อ
เสื้อ
แต่ว่าทางห้านเพิ่นว่าถ้าบ่อยากใช้ก็ให้ลูกชายใช้เด้อว่ะ
เออ
โดยโดยแม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้
กี่ว่าสิ
ไปใครบ่บ่รถเอาเพไว้แน่
คันว่า
เย็นโทรศัพท์ไปมันตัด
เออฮ้อนตัดเฉยเนาะ
ยืมบ่ของข่อยนะยืมบ่
ว่ามันมันสีต่อกันยาก
เอา
แม่ตักน้ำเย็นๆไว้กันนะ
เนาะ
เอาที่นี่เลยบ่เซนเอาที่นี่เลยเนาะ
ต้องเข้าน้ำก่อนเด้อพี่น้อง
เฮ็ดคือกันกับโทรศัพท์ข่อยเด้อโทรศัพท์ข่อย
ว่าชื่อเมื่อวันเมื่อกี้นี้รถแม่นบ่
เนาะพอแล้วก็เอารถมาเปลี่ยนกันกับอันหมอนั่นได้เปลี่ยนบ่อันยางกระดุยกระดุยฮะ
เฮ็ดตื้อๆนี่บ่ลูก
แม่น
ลูกลาแม่นั่นนะ
ฮะเนาะแล้วแล้วซะทั้งทั้งเก็บทั้งมินแล้วซะข่อยบัดนี้เนาะโอ้ย
ต้องเข้าน้ำโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เคยบอก
ข่อยไม่กันสั้นของข่อยนะ
ฮะ
เป็นได้ไหมท่าน
โอ้ยหอนบูดอยู่นี่เกียนนี่
บ่มันมัน
กินเขาพากันอยู่แหลดเด้
แม่
แม่มันแดดมันร้อนเนาะ
เป็นบางรุ่นนะบางรุ่นก็บ่ตัด
เอ้ามันยังออกกินนี่
แม่ง
เอ้
แข็ง
เอา
เฮ็ดแม่กระชันกับพ่อแม่กระชันบ่เซน
หัวเบิดระบาดนี่พี่น้องเอ้ย
สั่นได้บ่
บ่เสนเนาะ
บ่ใช่ก็ได้บ่เช่นนี่
อยู่แม่ว่าเป็นได้เด้ลูกคือบ่เห็นไผจะคนว่ามื้อนี้
เออ
โดยมื้อนี้แหละแม่ก็ไปตลาดนัดเนาะมื้อเช้านี่ไปซื้อนั่นซื้อ
เป้ เป้อยู่ว่าแม่มื้อนี้แม่
โดย
พากันมาโฮมโตกัน
ว่ามื้ออื่น
มาแบบจวดจ้า
โดย
เนาะดีใจเนาะแม่เนาะสุดๆเลย
บ่เคยมีแบบนี้ในบัดนี้หั่น
เนาะ สาธุเนาะ
รู้สึกในใดแม่
รถก็มาฮอดอ่ามาถึงเรียบร้อยเนาะ
ลูกเอ้ยทุกคู่ทุกคนเด้อ
โดย
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคือกันที่บ่เป็น
เนาะ
พวกลูกนี่เป็นสะพานบุญเนาะให้แม่แม่ก็ดีใจลูกเอ้ยที่ชุด
ใจแห้งบ่แม่
ดีใจชุดๆลูกเอ้ย
สุดเลย
สุดเลย
คู่ทุกคน
อ่า
ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคู่ทุกคน
มา
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นกับ
ใส่ก่อนบัดนี้
เพิ่นก็ใจดีใจพระเวทพระวงศ์ลูกเอ้ยเพิ่นเบิ่ง
สิว่า
ดีหรอ
ใจพระเวทแม่
โดย
เอาก็คือสิแบบซี่แหละซะเนาะสิได้อ่าขอตัวจบคลิปก่อนแล้วเด้อเพราะว่ามันสิตัดของว่าเชนน่ะคาดอ่านี่ไหมบ่อยากเข้าหน้ามันข่อยก็ได้
ก็อยากถามว่าแซนได้เป็นผู้ใหญ่ทางไหนเนาะ
เอา
เย้เราเปิดกล้องก่อน
ให้เราเปิดกล้องก่อนเนาะโดยเอามีแต่ข่อยสิจบก่อนนะซะเนาะโดยโดยเอาสบายดีเด้อเชเด้อเนาะโดยโดยสบายดีเนาะ เอาก็ตั้งเวียดเองก็คือใจขอตัวจบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยจังไดขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของเวียดไปเนาะถ้าหากว่าคำว่าคำจาใดบ่สมมาพาควรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าท้ายนี้ทางเวียดเองก็คือใช้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี